ครับเพื่อนวันนี้เดี๋ยวก็ยังอยู่ในเรื่องของตัว LQ310 นะครับตัวนี้เนี่ยผมไปรับจากลูกค้ามานะ on-site หน้างานมานะครับสองเครื่องนะแล้วก็เรามีสำรองให้ลูกค้าด้วยนะระหว่างใช้งานระหว่างซ่อมนะสองเครื่องนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น LQ310 อาการหลักๆที่เจอคือว่า Paper Eject ตัวนี้ของลูกค้าเนี่ยมันชำรุดนะครับ ก็เสนอเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ในรูปแบบที่สมบูรณ์นะจะเป็นลักษณะนี้นะจะมีตัวพลาสติกใสแบบนี้นะครับมันจะช่วยในเรื่องของการลำเลียงกระดาษเนี่ยทำให้กระดาษไม่ย่นนะแล้วก็ไม่ติดในตัว magnetic นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับเครื่องนี้เพลินรื้อมาแล้วก็เลยจะว่าทำคลิปเลยนะครับ จะมาให้เห็นกลไก mechanic ภายในเครื่องนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ลูกค้ามาเนี่ยอาการคือว่าโหลดกระดาษถอยหลังนะครับกดโหลดกระดาษแล้วมันไม่โหลดเข้าไปใน magnetic นะมันถอยหลังออกนั่นหมายถึงว่าตัวเซ็นเซอร์กระดาษตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์ผมเรียกว่าเซ็นเซอร์กระดาษนะ เฉพาะรุ่นนี้เนี่ยมีอยู่จุดเดียวนะครับแต่รุ่นอื่นมี2จุดนะรุ่นนี้จะมีจุดเดียวอันนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะแล้วก็ตัวปรับทิศทางกระดาษตัวปรับทิศทางในกระดาษนะหน้าที่ของมันคือว่าเวลาเราปริ้นอยู่แล้วมันจะร้องนะครับ เนื่องจากว่าตัวเซ็นเซอร์กระดาษตัวนี้เนี่ยมันเสียนะเพื่อนอันนี้เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็การปรับทิศทางเนี่ย บางครั้ง error นะปรับได้บ้างโหลดเข้าบ้างโหลดถอยออกหรือว่าโหลด ไม่ได้บ้างนะมันจะทำงานสัมพันธ์กันนะครับระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะเพื่อนเซ็นเซอร์กระดาษแล้วก็เซ็นเซอร์ปรับทิศทางนะครับอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนทั้ง2จุดเลย ก็มาสรุปภาพรวมให้ฟังนะว่าต้องทำอะไรบ้างนะยังไงแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบอีกทีนึงนะครับ